เห็นไหมล่ะศีลของเราจักพินาศเศร้าหมองด้วยเหตุที่ทำให้ยักษ์นี้เกิดความกลัวนั้น บทว่าปริตาสังกเตมยินะเอ๊ะอาจารย์ชักจะเก่งๆขึ้นนะอ่านภาษาบาลีชักจะได้นิดๆหน่อยๆมาบ้างนะอ่านไปทุกวันทุกวันชักจะพอ พอลื่นๆนิดๆนะยังไม่เก่งอะไรหรอกนะแต่ก็ฝึกๆไปเนาะฝึกไปนะฝึกไปในตัวนี่แหละไม่มีเวลาฝึกอย่างอื่นแล้ว ฝึกไปในตัวนี่แหละชักจะค่อยๆอ่านได้บ้างนิดๆนะ <laughs> คือเมื่อเราทำให้ยักษ์นั้นหวาดกลัวบทว่า นะอ่านช่วยกันนะบางทีก็อ่านไม่ออกมาศีละ ขันธพยา นะ มยะ หรือว่าไมหังอันนี้น่าจะอ่านว่าไมหังนะ ไมหัง ตัสสะ นะเทสะสัง นะหรือเทศสังก็ได้เทสะสังก็ได้ นะ พยาหะ อ่านอ่านว่าอะไรฮาริงแล้วเนี่ยฮาริง นะน่าจะอ่านว่าฮาริงแล้วน่าจะเป็นสระอิแล้วก็อันนี้น่าจะมีอันนี้น่าจะอ่านว่างองูพยาฮาริง นะเพราะเรากลัวศีลจะขาดจึงไม่นำเอาจึงไม่นำสิ่งน่าเกลียดเข้าไปใกล้พญาโปริศาสนั้น <coughs> คือเราได้วางศาสตราเพราะกลัวศีลจะขาดเข้าไปหาพญาโปริศาสนั้นอย่างใดเพราะเรากลัวศีลจะขาดอย่างนั้น จึงไม่น่า จึงไม่นำสิ่ง จึงไม่ ไม่นำสิ่งน่าเกลียด ไม่น่าปรารถนาเข้าไปหาพญาโปริศาสนั้น แต่เรากล่าวคำเป็นประโยชน์ด้วยจิตเมตตาจึงได้กล่าวคำที่จะกล่าว ใน บัดในบัดนี้ มหาโพธิสัตว์ครั้นเสด็จไปยืนประทับอยู่ข้างหน้าบุตรยักษินีประสงค์จะทดลองพระมหาโพธิสัตว์นั้นจึงถามว่าท่านเป็นใคร มาจากไหนท่านไม่รู้จักเราหรือว่าเราเป็นพลานกินเนื้อมนุษย์นะ นะพญาโพธิสัตว์ก็นะจะทดลองใจของพระราชกุมารนี้นะ เหตุไรท่านจึงมาถึงที่นี่ นะพระกุมารตรัสว่า เราเป็นโอรสของพระเจ้าชยทิสะ นะ เรารู้ว่าท่านคือโปริศาสผู้กินคนไม่ใช่ไม่รู้รู้ เรามาที่นี่เพื่อจะรักษาพระชนของพระบิดาเพราะฉะนั้นท่านจงเว้นพระบิดากินเราแทนเถิดว่างั้นนะเอาอย่างนี้เลยนะ โอ้โห พระโพธิสัตว์ ใจเด็ดขาดอย่างนี้เลยบุตรยักขินีกล่าวด้วยอาการฉงนอีกว่า ท่านรู้จักท่านว่าเป็นโอรสของพระราชาชยทิสะนั้นชยทิชยทิสะนั้น นะแต่ท่านมาอย่างนี้ชื่อว่าท่านกระทำสิ่งที่ทำได้ยากเหมือนกันนะโอ้ทำได้ยากมากนะต้องมาสละชีวิตนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะใครจะสละชีวิตใครเพื่อรักษาคนอื่นเนี่ยง่ายไหมโอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะ ยากมากๆเลยนะ พระราชกุมารตรัสว่าไม่ยากเลยโอ้งงก็ไปใหญ่เลยทีนี้นะเหมือน เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสกับ ตรัสกับองคุลิมานว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด <laughs> เดินเดินไปอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นนะนะแต่มันจะคนละลีลานะคนละลีลาหน่อย นะแต่อันนี้มันจะคล้ายๆอย่างนั้นว่าไม่ยากเลยนะ พระราชกุมารตรัสว่าไม่ยากเลยการสละชีวิตในเพราะประโยชน์ของบิดา มันไม่ใช่เรื่องยากเลยเพื่อประโยชน์ของพ่อแล้วตัวเองต้องสละชีวิต นะสละชีวิตเพื่อใครๆไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเพื่อรักษาศีล จริงอยู่บุคคลทำบุญเห็นปานนี้เพราะเหตุมารดาบิดาย่อมบันเทิงในสวรรค์โดยส่วนเดียวเท่านั้นจะได้วิบากดีอย่างเดียวเท่านั้นแหละนะ นะกตัญญูรู้คุณอย่างนี้ นะจะบันเทิงในสวรรค์เป็นวิบากดีโดยส่วนเดียวเท่านั้น นะ อันหนึ่งเรารู้ว่าสัตว์ใดๆชื่อว่าไม่มีความตายเป็นธรรมดานั้นย่อมไม่มีนี่พระโพธิสัตว์พูดนะสัตว์ใดๆจะไม่ตายมันไม่มีหรอกมันตายกันทุกคนแหละตายตอนไหนเท่านั้นเองมันตายทุกคนแหละความตายเป็นเรื่องธรรมดานั่นเอง เทศสอนเลยว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดานั่นเองนะ สัตว์ใดๆ สัตว์ใดๆชื่อว่าไม่มีความตายเป็นธรรมดานั้นย่อมไม่มีตายอยู่แล้วอ่ะแต่แต่ตายมีค่าหรือไม่มีค่าใช่ไหมตายมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เท่านั้นเอง แล้วเราจะไม่ระลึกถึงบาป เนี่ยเราจะไม่ระลึกถึงบาปเลยในการผิดศีล การเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เบียดเบียนไงเราไม่ต้องระลึกถึงบาปเลยมันมีแต่บุญกุศลเท่านั้นนะไม่ได้กลัวต่อบาปเลยความหมายคือเราไม่กลัวบาปเพราะเราไม่ได้ทำบาป เราไม่ได้เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นไม่ได้หลงสุขลวงทุกข์จริงไม่ได้หลงชอบชังอยากแบบยึดมั่นถือมั่นอะไร นะไม่ได้หลงเบียดเบียนใครๆไม่หลงไม่ได้หลงโลภอยากได้อันนั้นอันนี้ยึดมั่นถือมั่นอันนั้นอันนี้ไม่มีบาปใดๆเลยนะไม่มีบาปใดๆเลยไม่มีการเบียดเบียนใดๆเลยนะไม่ได้ระลึกถึงที่จะให้ได้กลัวอะไรเลยมีแต่บุญกุศล อย่างใดๆหนึ่งที่ตนทำไว้นะบาปอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตนทำไว้ก็ไม่เราไม่ได้ทำแล้วนี่ เราไม่กลัวแล้วเราไม่ได้ทำแล้วทำแต่ดี นะไม่มีบาปแล้วทำแต่ดีเท่านั้น นะ จิตก็ผ่องใส เพราะฉะนั้นเราจึงไม่กลัวต่อความตายเห็นไหมเราไม่ทำบาปแล้วทำแต่ความดีตายไปก็มีแต่ดีไปข้างหน้าไม่ได้มีบาปอะไรเลยมีแต่สภาพดีๆมีแต่หมดวิบากร้ายมีแต่ได้วิบากดีเท่านั้นน่ะ เราจึงไม่กลัวต่อความตายเราสละชีวิตนี้ให้แก่ท่านนะเอาเลยเอาเลยกินเลยแล้วตรัสว่าท่านจงก่อไฟแล้วกินเราเถิดนะก่อไฟเผากินเลย นะ เอาอย่างนี้เลยนะไม่มีปัญหา ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ท่านจงเอาแก่นไม้มาก่อไฟให้เป็นกองใหญ่เราจะกระโดดเข้าไปนะเราก็จะกระโดดเข้าไปเองเลย ท่านผู้เป็นพระเจ้าลุงนะท่านผู้เป็นพระเจ้าลุงรู้ด้วยนะว่าเป็นลุงท่านทราบเวลาว่าเราสุขดีแล้วจงกินจงกินเถิดนะสุขแล้วสุขดีแล้วก็กินเถิด นะบุตรยักขินีได้ฟังดังนั้นคิดว่าเราไม่อาจกินเนื้อกุมารนี้ได้เห็นไหม โอ้ เห็นไหมพลังความดีนี่ไปดลใจ ไปดลใจบุตรยักขินีเลยนะโอ้โห ไม่ไหวกินไม่ได้แล้วไม่ไหวเว้ย โอ้โหกล้าหาญกว่าเราอีก ดีกว่าเราอีกกตัญญูกว่าเราอีกดีกว่าเราอีกกล้าหาญกว่าเราอีกรู้บุญรู้บาปกว่าเราอีก รู้ทางไปของชีวิตมนุษย์กว่าเราอีกว่าชีวิตจะไปทางไหนจึงจะพ้นทุกข์ทางไหนไม่พ้นทุกข์ทางไหนผาสุกทางไหนไม่ผาสุก รู้สัจจะนี่กล้าหาญกว่าเราอีกคนกล้าหาญกว่าเราขนาดนี้จะกินได้ไงถ้าคนกล้ากว่านี้ถ้าเขากล้าฆ่าเราเขาจะกล้าฆ่าเราได้ไหม ได้เลยใช่ไหมถ้าเขากล้าหาญขนาดนี้มีกำลังจิตขนาดนี้นี่ เขาจะทำร้ายเราก็ทำร้ายได้เลยเขาจะรู้นะ ฝ่ายยักษ์บุตรยักษินีนี่นะโปริศาสนี่รู้เลยว่า ถ้า ถ้าพระราชกุมารจะทำร้ายเราก็ทำร้ายได้เลย มีฤทธิ์กว่าเราแน่นอนจะฆ่าเราก็ฆ่าได้จะทำร้ายก็ทำได้ก็ขนาดกล้าตายขนาดนี้ใช่ไหม จะไปกลัวอะไรใช่ไหมสู้ตายก็ยังได้ใช่ไหม สู้ตายก็ยังได้แพ้ถ้าสมมติแพ้ก็ค่อยกินใช่ไหมแพ้ก็ค่อยค่อยให้เรากินใช่ไหม สมมติจะสู้ตายอ่ะก็ทำได้ไหมทำได้ใช่ไหมจะถืออาวุธมาก็ได้รู้นะจะถืออาวุธมาก็ได้จะสู้ตายก็ได้ใช่ไหมเพราะไม่ได้กลัวตายอ่ะ จะสู้ตายก็ได้เพราะไม่ได้กลัวตายถืออาวุธมายังจะเอาเปรียบเราได้ด้วยใช่ไหมจะเอาเปรียบโปริศาสได้ด้วย อย่างนี้เป็นต้นคือจะเอาเปรียบแบบไหนก็เปรียบได้หมดนะแต่ไม่ทำ ไม่ทำ แต่เป็นคนกตัญญูรู้คุณอีกเป็นคนดีอีก โปริศาสเนี่ยก็มีบารมีของตัวเองนะมีญาณปัญญาเหมือนกันนะว่าเฮ้ย หนึ่งท่านจะทำร้ายเราก็ทำร้ายได้ อันที่สองนะ แล้วถ้าเราไปทำร้ายคนดีที่มีศีลอย่างนี้เนี่ยมันจะบาปหนักนะ มันจะบาปหนักเอานะ อย่างนี้เป็นต้นนะ มีลึกๆอะไรจะรู้อยู่ในใจอยู่นะได้ฟังธรรมะไปก็กลัวบาปสินะ กลัวบาปสิก็ขนาดท่านยังกลัวบาปเลยขนาด พระราชกุมารยังกลัวบาปเลยใช่ไหม ว่าถ้าไปทำร้ายใครๆก็จะต้องมีบาปอันนี้ไม่ต้องระลึกถึงบาปเลยโอ้ไม่ต้องระลึกถึงบาปเลยมันมีแต่ความดีเท่านั้นในชีวิตมีแต่ความสุขมีแต่ความดีมีแต่ความดีที่นำสิ่งดีๆมาให้เพราะไม่ทำบาปไม่เบียดเบียนชีวิตใดๆ อันนี้ก็เหมือนกับ พระโพธิสัตว์นี่ไปบอกแล้วว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด มันก็ได้แหละเราหยุดแล้วเราหยุดเบียดเบียนแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดเราหยุดเบียดเบียนแล้วเราผ่องใสแล้วเราสบายแล้ว นะเราไม่มีบาปแล้วมีแต่กุศลต่อให้ตายไปก็ ไปสุคติโลกสวรรค์ ไปสู่สภาพดีๆเท่านั้น คือผู้ที่รู้สัจจะแล้วนี่เป็นอย่างนี้แหละนะ เป็นพลังสันนิธานเหนี่ยวนำให้โพธิสัตว์ คิดตามเป็นตามนะเนี่ยเป็นพลังสันนิธานนะ ว่าความสุขกว่าการกินมนุษย์มีนะ ความสุขกว่าการทำบาปมีนะคือการไม่ทำบาป ที่ความผาสุกและชีวิตมันจะมีแต่ดีไปข้างหน้าพูดอย่างมั่นใจมีคลื่นอันนี้ด้วย พูดอย่างมั่นใจโดยมีคลื่น ความผาสุกกับการไม่เบียดเบียน การบำเพ็ญการไม่เบียดเบียนบำเพ็ญศีลไม่เบียดเบียนเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่ามันผาสุกกว่ามันเป็นประโยชน์กว่าแม้ตัวเองจะต้องตายเนี่ยชีวิตข้างหน้าก็มีแต่ดีกว่าปัจจุบันก็ดีกว่าข้างหน้าก็ดีกว่ามันไม่มีความสะดุ้งไม่หวั่นไหวซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่ามากเลย ในขณะที่โพธิสัตว์ยังมีความสะดุ้งความหวั่นไหวอยู่เลยใช่ไหมแต่พระโพธิสัตว์ไม่มีความสะดุ้งไม่หวั่นไหว โพธิสัตว์ยังเบียดเบียนพระโพธิสัตว์ไม่เบียดเบียน เพราะฉะนั้นโพธิสัตว์จะมีจิตรู้เลยว่าการไม่เบียดเบียนนี่แหละทำให้ไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหว และทำให้ได้รับสิ่งดีๆในภายภาคหน้าทั้งในปัจจุบันและก็ภายภาคหน้า จึงโอ้เกิดญาณปัญญาขึ้นมาเกิดญาณปัญญาขึ้นมาแล้วเกิดความ โอ้โหไม่กล้าและละอายและเกรงกลัวต่อบาปแล้วแล้วก็รู้ว่าโอ้โหพระราชกุมารนี้ไม่ใช่ธรรมดา บุตรยักขินีได้ฟังดังนั้นคิดว่าเราไม่อาจกินเนื้อกุมารนี้ได้ เราจะให้กุมารนี้หนีไปโดยอุบายว่างั้นนะโอ้โหต้องให้หนีไปโดยอุบายจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้น <coughs> ท่านจงเข้าป่าหาไม้มีแก่นมาทำให้เป็นฐานเพลิง นะไม่มีควันนะมาเป็นฐานเพลิงไม่มีควันเลยนะ <coughs> ฐานที่ไม่มีควันอย่าให้มันมีควัน เราจะปิ้งเนื้อท่านที่ฐานเพลิงนั้นแล้วกินเสียว่างั้นนะต้องมาทำฐานเพลิงไม่มีควันนะ นะ พระมหาสัตว์ได้ทำตามนั้นแล้วจึงบอกแก่โพธิสัตว์ โพธิสัตว์แลดูพระราชกุมารนั้นคิดว่ากุมารนี้เป็นบุรุษสีหราชเห็นไหมไม่ใช่ธรรมดานะบุรุษที่ เป็นยิ่งใหญ่มากนะท่านก็ผ่องใสของท่านนั้นนะสีหราชเป็น โอ้โหฤาษีนะบุรุษฤาษีบุรุษผู้ยิ่งใหญ่มากเลยนะกุมารนี้เป็นบุรุษสีหราชนะไม่กลัวแม้แต่ความตายไม่กลัวแม้แต่ความตายเลยทำไมท่านจะฆ่าเราไม่ได้ใช่ไหมท่านไม่ได้กลัวอะไรแต่ถ้าท่านจะทำร้ายเราเราก็เรียบร้อยไปแล้ว เราจะกลัวความตายอีกใช่ไหมเออทางนะทางโพธิสัตว์จึงรู้ว่าตัวเองยังกลัวความตายนะแต่พระราชกุมารไม่กลัวความตายใครยอดกว่ากัน โอ้โหพระราชกุมารยอดกว่าใช่ไหมพระโพธิสัตว์ยอดกว่าไม่กลัวแม้ความตาย คนไม่กลัวตายอย่างนี้เราไม่เคยเห็นเหมือนกันนะไม่เคยเห็นเลยจริงเขาก็ไม่เคยเห็นคนอย่างนี้เลย เกิดขนลุกชันมองดูพระราชพระกุมารขนลุกเลยตายโอ้โห พระกุมารตรัสถามว่าท่านมองดูเราทำไมเล่าว่างั้นนะ ถามอีกนะจี้เข้าไปอีกได้เห็นแล้วก็ถามอีกนะ ท่านไม่ทำตามคำพูดว่างั้นท่านไม่ทำตามคำพูดนะ ทำไมไม่ไม่ทำตามคำพูดล่ะนะจะกินเราก็กินสินะ บุตรยักษ์ ก็จะกินเราไม่ใช่เหรอว่างั้น บุตรยักษินีกล่าวกับ พระมหาสัตว์ว่าผู้ใดกินท่าน ศีรษะของผู้นั้นจะพึงแตกเจ็ดเสียงว่างั้นนะรู้เลยนะมีญาณปัญญารู้เลยว่าผู้ใดกินท่านศีรษะแตกเป็นเจ็ดเสียงเลยนะเพราะว่าเป็นเป็นมนุษย์พิเศษที่มีบารมีมาก นะไม่กลัวอะไรเลยนะมีบารมีมาก มีบุญกุศล พระมหาสัตว์ตรัสว่า หากท่านไม่ประสงค์จะกินเรา ท่านก่อ ท่านก่อไฟทำไมเล่าว่างั้นแล้วก่อไฟทำไมเล่า น่าไม่ประสงค์จะกินเราแล้วให้เรามาก่อไฟก่อไฟทำไม ยักษ์ตอบว่าเพื่อข่มท่านว่างั้นนะอยากจะลองใจไงเพื่อข่มท่านนะก่อไฟดูซิจะหวั่นไหวไหมนะเพื่อข่มท่านนะลองใจถึงที่สุดเลยนะลองกันแบบสุดๆเลยนะว่านี่จะกลัวไหมนะเพื่อข่มท่านนะงั้นนะเอาไม้มาแก่นๆแล้วก่อไฟ นะไม่ให้มีควันเนี่ยเพื่อข่มท่าน พระกุมารเมื่อจะจะทรงแสดงเนื้อความนั้นว่าท่านจะข่มเราได้อย่างไรในบัดนี้ว่างั้นนะท่านจะข่มอะไรเราได้เพราะเราไม่กลัวอะไร คล้ายๆไง ท่าน จะข่ม เราได้อย่างไรในบัดนี้ว่างั้นท่านจะข่มเราได้อย่างไรท่านจะเอาอะไรมาข่มเราเราไม่ได้กลัวตายอะไรไม่ได้กลัวอะไรเลยท่านจะเอาอะไรมาข่มเรามีแต่เราจะข่มท่านนะเราไม่กลัวตายแต่ท่านยังกลัวตายอยู่เลยนะนะ นั่นนั่น มโหพระราชกุมารเนี่ยแสดงธรรมท่านจะข่ม เราได้อย่างไรในบัดนี้ แม้เราเกิดในกำเนิดเดเดียรัจฉานก็ยังมิให้ท้าวสักกะเทวราชข่มเราได้เลยดังนี้ว่างั้นท่านก็กล่าวเลยว่าต่อให้เราเป็นเดรัจฉานก็ยังไม่มีใครจะข่มเราให้กลัวได้ไม่มี นะให้ท้าวสักกะเทวราชคือผู้ที่มีกำลังมากมหาศาลข่มเราได้เลยดังนี้ จึงกล่าวคาถาว่า ก็กระต่ายนั้นสำคัญว่าท้าวสักกะนี้เป็นพราหมณ์ จึงได้เชิญให้อยู่ณที่นั้น นะนึกว่าเป็นพราหมณ์กระต่ายก็ให้อยู่ข้าแต่เทวะด้วยเหตุนั้นแลกระต่ายนั่นจึงเป็น จันทิมาจันทิมาเทพบุตรเป็นจันนะเป็น จันทิมาเทพบุตรนะเทพบุตรพูดผ่องใสดุจดวงจันทร์ ได้ความสรรเสริญด้วยเสียงสะสะให้ความ ให้เจริญความจนใคร่ ความใคร่จนทุกวันนี้ นะ ในบทเหล่านั้นบทว่า สะโส อวาเสสิสเกสรีเลคือกระต่ายเมื่อจะให้ร่างของตนในสรีระของตนอย่างนี้ว่าท่านจงเคี้ยวกินสรีระแล้ว จงอยู่ที่นี่เถิด เพราะสรีระของตนเป็นเหตุ จึงให้ท้าวสักกะผู้มีรูปเป็นพราหมณ์นั้นอยู่ณที่นั้นบทว่า นะสสัตถุโตคือได้ความสรรเสริญ ด้วยเสียงว่าสสะ อย่างนี้ว่าสสะดังนี้บทว่า นะ กามทุโหคือให้ความเจริญ ให้ความให้เจริญความใคร่นะใคร่เสพ นะบทว่า ยักขะคือเทวดา พระมหาสัตว์ทรงแสดงเครื่องหมายกระต่าย ในดวงจันทร์นะแสดงในดวงจันทร์นั่นน่ะเห็นไหมเห็นกระต่ายในดวงจันทร์ไหมนะ อันเป็นปาฏิหาริย์ตั้งอยู่ตลอดกัปให้เป็นพยาน แล้วได้ตรัสถึงความที่พระองค์แม้ท้าวสักกะก็ไม่สามารถจะข่มได้ คือไม่มีใครจะข่มได้นะแม้แม้ท่านเป็นกระต่ายเนี่ยใครจะกินจะอะไรท่านไม่กลัวไม่หวั่นไหว นะถ้าไม่ใช่คนดีก็กินซะถ้าจะต้องกินคือเป็นเรื่องของวิบากด้วยท่านรู้ว่าถ้ามีวิบากก็ต้องถูกกินไม่ไม่มีวิบากก็ไม่ถูกกินมันมีนัยยะลึกซึ้งนะมันมีอะไรที่ลึกซึ้ง นะมาลองใจ อ่าท้าวสักกะมาลองใจง่ายก็เหมือนกันนั่นแหละนะว่าลองจิตของท่านว่าท่านจะกลัวไหมจะกลัวตายไหมท่านก็ไม่กลัวนะตายก็ตายแต่ถ้ามีวิบากมันก็ต้องตายถ้าไม่มีวิบากมันก็ไม่ตายมันมีอย่างเงี้ยชีวิตมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละมันอยู่ ต่อให้มีวิบากต้องตายก็หมดวิบากเท่านั้นก็ไม่ทำชั่วไงไม่เบียดเบียนใคร ตายก็แค่หมดวิบากแล้วก็ดีไปข้างหน้า ถ้าวิบากคุ้มครองก็ไม่ตายก็ทำดีต่อ จะมีอะไรใช่ไหมก็ไม่เบียดเบียนชีวิตใดอยู่แล้ว ตายเป็นตายจะไม่ทำร้ายใครทุกชีวิตจะได้รับประโยชน์จากเราเท่านั้น อืม <laughs> นี่แหละ พระโพธิสัตว์จะเป็นอย่างนี้แหละนะลูกหลานพระโพธิสัตว์ก็ตามรอยอย่างนี้แหละนะจะได้รับประโยชน์ พญาโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้น เกิดจิตอัศจรรย์ไม่เคยมีจึงกล่าวคาถาว่าดวงจันทร์พ้นจากปากราหูย่อมรุ่งเรือง <coughs> ดุจแสงสว่างในวันเพ็ญชั้นใด ท่านกปิละผู้ <coughs> นาผู้มีอานุภาพใหญ่พ้นจากโพธิสัตว์ย่อมรุ่งเรืองชั้นนั้นเหมือนกันนะ พระองค์ยัง พระชนกชนนีให้ปลาบปลื้ม ทั้งผู้ที่เป็นฝ่ายพระญาติทั้งปวงของพระองค์ก็ยินดี